นี่เราจะมาในตัวเราละอันนี้คือชุดของเราชุด แล้วเราขอไปดู ชุดก่อน มิม หนูมีชุดนะ มีใส่ได้ มีมาจับให้หน่อยไหมอ่ะ จับให้หน่อย มาจับให้หน่อยมาจับก็ให้หน่อย มาจับตัวให้หน่อยจะเปลี่ยนชุดเนี่ยชุดมัน เนี่ยชุด นี่จับใส่ชุดหน่อยให้ได้ไหม
ได้
นี่คือ นี่มันจะมีแบบอันข้างหลังด้วยนี่ จะมีอันข้างหลังแบบนี้เอาให้ใส่
นี่ ใส่อันนี้น้องคนนั้นทำเองนะ
นี่มา มิม
แต่ อีกคนนึงก็หน้าเหมือนกันแหละ ไม่ชอบขี้หน้า ไม่ชอบตัวที่ตัวเองยังไม่แต่งหน้าจริงๆเฮ้อ ตอนนี้หน้าสดอะ หน้าสดอะเดี๋ยว นี่ยังเปียกไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยว ทุกคนหาหน้าไปก่อนได้ไหม นี่อีกคนที่ถ่ายอ่ะ หาหน้าไปอีกฝั่งเลยสิ จะ ได้อยู่
เนี่ยชุดอะมีกับได้ไหน กระชึบ นี่ไข่ไปแบบนี้ ใส่
เสร็จแล้ว
นี่
นี่
อ่ะ
มันลูก
นี่คือตู้เสื้อผ้าละนี่เสื้อผ้าเยอะแยะ เดี๋ยวมาดูห้องสวนเกษตรเถอะไหมวันนี้จะมารีวิวห้องที่ดูใช่รีวิวห้องดูนี่แหละ อันนี้จะเป็นห้องสวนเกษตรนะเห็นมาเกาะกลุ่มแบบนี้คือแยกห้องกับนี่คือสวนเกษตร
เฮ้ย
แล้ว
เสร็จแล้วแต่
ในห้องอาหาร แล้วก็ห้องไปนอนก็ ห้องอะไรเนี่ยได้แก่ ห้อง เล่นเกม
ไปดูนิ้ว
ห้องทดลองนะ แค่นี้จะบายบายไปก่อน บายบาย